สวัสดีค่ะ ช่องยะจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยะจ๋าพาชม กรีนคอสในล้อยางหน้าบ้านยะจ๋าค่ะ เขาเขียวมากเลยนะคะ เขียวแบบยะจ๋า ปกติยะจ๋าปลูกเขาก็เขียวค่ะ แต่ว่ารอบเมื่อก่อนยะจ๋าปีที่แล้วยะจ๋าไม่ได้รดด้วยน้ำหมักปลา ที่ที่ขยายด้วยนมสดนะคะ ยะจ๋าไม่ได้รดแต่ปีนี้ตั้งแต่ยะจ๋าเริ่มเริ่มเริ่มนำมาใช้แล้วมาขยาย <laughs> ตกใจแมว เฮ้ยยะจ๋าตกใจแมวมันเข้ามาเบียดข้างยะจ๋ายะจ๋านั่งอยู่ ตกใจหมดเลย แล้ว พอยะจ๋าเอามาขยายด้วยนมสดแล้วยะจ๋าก็เอามารดนะคะรดทุกเย็นเลยค่ะ อ่ารอบนั้นที่ยะจ๋ารด ยะจ๋าเดี๋ยวจะพา อ่าแต่ตอนนี้มันมันเลยกำหนดที่จะลดแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องเร่งเขาแล้วนะคะเพราะช่วงนั้นที่ยะจ๋าปลูกใหม่ๆแล้ว ก็ลดด้วยน้ำหมักที่น้ำหมักปลาที่ขยายได้ด้วยนมสดที่ยายจ๋าทำคลิปลงไปนะคะ ทำคลิปลงไว้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะคะเพราะว่ามันเขียวเขียวมาก เขียวมากนะคะเขียวแบบ เขียวทุกล้อยางเลยค่ะตรงนี้ก็เขียว ตรงเนี้ยต้องลดลดเพิ่มอีกหน่อยได้ค่ะเพราะว่ายังไม่ใกล้อายุเก็บ ยายจ๋าเพิ่งจะถอน ถอนต้นธงเทงออกไปนะคะเนี่ยค่ะต้นธงเทงแบบนี้ค่ะมันขึ้นมันมีมันมีเมล็ดที่เขาร่วงอยู่เมื่อก่อนปีที่แล้วยายจ๋าปลูก แล้วเมล็ดเขาจะยายจ๋าจะปล่อยให้เป็นต้นโตนะคะแล้วก็ลูกเขาก็จะร่วงลงไป เมล็ดเขาก็จะอยู่ในนี้แหละค่ะเขาก็จะเกิดขึ้นทุกปีตลอดทุกครั้งที่ยายจ๋าปลูกเดี๋ยวยายจ๋าก็จะเอาไปหมักปุ๋ยค่ะ ต้นสดอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าถอนได้แหละ ไปหมักวันนี้ยายจ๋าจะหมักดินนะคะพาดูกินคอสหน้าบ้านยายจ๋านะคะเขียวยายจ๋าไม่ได้ปรับ อะไรเลยนะคะแสงกล้องเขาเขียวเขียวจริงๆค่ะถ้าเกิดมาดูเนี่ยค่ะอันนี้ยังยังไม่ค่อยโตอย่างนี้ลดได้เพิ่มอีกค่ะเพราะว่าน้ำหมักปลา ขยายด้วยนมสดนะคะยายจ๋าจะลดเพิ่มค่ะ ดูแมวดูแมว เขาจะปีนเขาฝนเล็บเขาจะปีนแปลงผักยายจ๋าไหม <laughs> อย่าปีนนะถ้าปีนไปหักผักหักเลยนะเดี๋ยวยายจ๋าไปดูก่อนนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะภาพมุมกว้างๆเลยค่ะเขียวเขาเขียวจริงๆนะคะกลิ่นคอเขียวมาก เขียวมาก เขียวปีเลยแหละค่ะเขียวปีเขียวอีนี่ค่ะดูแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้เดี๋ยวเขาก็ได้ถ้าเราจะกินก็กินได้เลยค่ะ ย่าย่าจ๋าได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งแหละ ว่าการปลูก green cos ปีเนี้ยประสบการณ์หนึ่งปีที่ผ่านมาที่ย่าจ๋าปลูก green cos นะคะ ย่าจ๋า รู้สึกว่าจะได้ วิธีการปลูกให้ต้นสูงใหญ่แล้วก็อวบ โดยที่ใบเขาไม่กางมากอีกอีกวิธีการหนึ่งแหละ เดี๋ยวย่าจ๋าก็ จะทำแบบนี้ลองดูไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ต้นต้นเขาอวบพอตัดกินได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะ เปิดงานปีใหม่แล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าท่านไหนก็ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่เคยกินผักที่สวนบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ก็ออเดอร์เข้ามาได้เลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมตัด ถ้าออเดอร์เข้ามามันไม่พอตัดย่าจ๋าก็จะตัดหมดนี่แหละค่ะ มันมีแปลงข้างในอีก เดี๋ยวย่าจ๋าพาไปดูนะคะ แปลงข้างใน นะคะ อัปเดตนะคะ อัปเดตสวน อัปเดตสวนผัก คอสหน้าบ้านตรงล้อยางนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดู จะพาไปดู ไปดูโซนที่เป็นแปลงเต็ม ย่าจ๋าว่าจะพาดูแค่ หน้าบ้าน มันก็อดที่จะไม่ได้ค่ะ คือเราชอบความเขียวเนาะ เนี่ยมันพร้อมตัดหมดแล้วค่ะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เนี่ยค่ะ อันนี้มันปนกันนะคะ มันมีเรดปัตตาเวีย แล้วก็มี เรดคอร์สนะคะ คือคอร์สสีแดง แต่เขาจะต่างกันกับคอร์สสีเขียวนะคะ คอร์สสีแดง ใบเขาจะบางมาก แล้วเนื้อสัมผัสเขาจะเบา แต่ก้านเขาก็มี มีความที่ว่ากรอบนะคะ ก้านเขาจะ กรอบ กรอบกรุบกรุบอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใบเขาจะบางเบาเหมือน เหมือน red เหมือน green oak อย่างนี้ค่ะ green oak red oak นะคะ แต่ว่า green cos นะคะ ใบเขาจะค่อนข้างที่จะ หนากว่า แล้วแข็งแรงกว่านะคะ เนี่ยความจับดูแล้วใบเขาจะหนา แต่เนี่ยค่ะ red cos ใบเขาจะบาง บางเหมือนกระดาษทิชชู่เปียกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ นุ่มๆ เอ่อ นุ่มๆ ใบเขาจะนุ่มๆ แต่ก้านเขากรอบ ก้านเขากรอบค่ะ แต่อันเนี้ยใบเขาก็จะ ดูแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ แข็งแรงแล้วก็เอ่อกินแบบได้เนื้อสัมผัส ก้านเขาก็จะกรอบเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เขาจะนุ่ม ใบเขาจะนุ่มบางนุ่ม ถ้าเจอฝนนะคะ ไปหมดเลยค่ะ ฉีกหมดเลย ฉีกหมดจริงๆ ย่าจ๋าปลูกมาทั้งหน้าฝนหน้าร้อนหน้าอะไรย่าจ๋าก็ปลูกมาหมดแล้วค่ะ เนี่ย เรดคอร์สเนี่ยค่ะ เจอแดดมากใบเขาก็จะไหม้ ไหม้เหี่ยวลงไปเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยค่ะ ย่าจ๋าเมื่อเมื่อวานไม่ได้รดน้ำช่วงกลางวันนะคะ วันไหนแดดจัดเนี่ยค่ะ ใบเขาจะไหม้ คือคือปลูกยากกว่ากว่า กรีนคอสเยอะค่ะดูแลยากไม่ใช่ปลูกยากดูแลยากใบเขาบางมากเจอเม็ดฝนก็แตกฉีก เจอเจอแดดจัดก็ไหม้นะคะเนี่ยค่ะ ก็พร้อมตัดแล้วค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนก็เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากทานผักสดๆปลอดสารผักอินทรีย์บ้านยาจ๋าพาปลูกนะคะ ออเดอร์มาได้เลยนะคะชาว เอฟ ซี ซี ทั้งหลายนะคะ ที่สั่งจองไว้ล่วงหน้าก็เดี๋ยวจะ confirm ออเดอร์กันอีกทีนึงนะคะจะได้ลงมือตัดเพราะวันนี้ยาจ๋าก็ จะได้เตรียมปรุงดินปรุงอะไรเดี๋ยว กล้ารุ่นใหม่พร้อมขึ้นมาก็จะเอาขึ้นแปลงเลย ทำเสร็จก็เอาขึ้นแปลงเลยก็เดี๋ยวพอ เพราะว่ายาจ๋าก็จะเพาะกล้ารุ่นต่อไปพอเอาขึ้นแปลงเสร็จยาจ๋าก็จะเริ่มเพาะกล้ารุ่นต่อไปช่วงประมาณลงแปลงได้สักสองอาทิตย์ยาจ๋าก็จะเพาะกล้ารุ่นต่อไปค่ะ <laughs> ค่ะยาจ๋าพูดถึงไหนแล้วจำไม่ได้เมื่อกี้ลูกค้า ผักเจ้าประจำ เขาแวะทักพอดีแล้วก็เขาซื้อดินกับที่ยายจ๋าสั่งมาด้วยค่ะ นี่ค่ะก็กินคอสนะคะ พร้อมตัดนะคะเขียวๆแบบ คืออร่อยมากค่ะยายจ๋าบอกได้เลยแต่ยายจ๋าส่วนมากยายจ๋ารอบนี้ยิ่งแบบมันหน้าหนาวเลยเนาะผักก็ยิ่งจะอร่อยเป็น เอ่อ คูณสองเท่าขึ้นมาเลย ความกรอบความหวานความ แบบว่าสดใหม่เขาจะได้ ได้ได้มากขึ้นกว่าหน้าร้อนกับหน้าฝนนะคะแบบแต่หน้าฝนเขาก็อร่อยค่ะยายจ๋าปลูกผักมาก็คืออร่อยตลอดแล้วค่ะ ถ้ามันแก่มากมันก็จะมีขมบ้างข้างล่างนะคะ แต่ว่าอันนี้โอเคค่ะกำลังพอ พร้อมพร้อมกินเลยนะคะอันนี้ผักกาดแก้วค่ะห่อยายจ๋าก็ตัดให้ลูกค้าไป ผสมผสมกันไปนะคะ ถุงหนึ่งก็จะมี ต้นสองต้นปนๆกันไปค่ะ รวมๆกันไปได้กินหลากหลายนะคะลูกค้ายายจ๋าก็ประมาณนี้ละค่ะพามาอัปเดตสวน หน้าบ้านแล้วก็ เออไม่ใช่สวนหน้าบ้านผักกินคอสที่ล้อยางแล้วก็ในแปลงผักบรรยายจ๋านะคะพร้อมตัดนะคะ ต้นโตมากค่ะเนี่ยค่ะโหใบเขา เนี่ยเริ่มมีหนอนแล้วค่ะยายจ๋าเห็นขี้หนอนแล้วเห็นไหม ผักสลัดเขาก็มีหนอนมารบกวนนะคะเขาก็เข้ามากินที่กอเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเจอเลยค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะปลูกอินทรีย์มันเป็นอย่างนี้เลยค่ะเห็นหนอน กำลังกินเลยเนี่ยหนอน หนอนกำลังกินเลยค่ะยายจ๋าไม่เห็นถ้าเห็นยายจ๋าตัดกอนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยายจ๋าต้องมาคอยเปิดดูอย่างเงี้ยค่ะการปลูกผักให้อินทรีย์ปลอดสารผักบางคนบางครั้งใครๆเขาก็ปลูกได้นะคะ ถึงปลูกพืชปลูกปลูกปลูกพืชปลูกผักนะคะอ่ะพูดลิ้นพันกันแล้ว ปลูกพืชปลูกผักปลูกใครก็ปลูกขึ้นปลูกได้นะคะแต่ว่าการที่เราต้องดูแลเอาใจใส่เขาอะมันก็จะดีขึ้นมาอีก คือการ เอาใจใส่ดูแลบำรุงรักษาเขานะคะ มันก็จะดี ดีขึ้นมา ดีขึ้นมาขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่ระดับหนึ่งหรอกค่ะ ดีมากด้วยแหละ เราเราปลูกเราต้องเอาใจใส่ค่ะ ไม่เอาใจใส่เขาก็จะ เอ่อเราก็ได้กินค่ะ ก็ได้กินแบบว่า ไม่งาม แต่ถ้าเราอยากกินผักงามๆเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเขานะคะ ก็เหมือนคนนี่ค่ะ ต้องการ คนเอาความเอาใจใส่ ต้อง รดน้ำหมักบ้าง ให้ปุ๋ยบำรุงพืช ปุ๋ยอินทรีย์ปรุงดินที่เราทำเองนะคะ มันก็จะงามเขียว แล้วเขาก็จะตอบแทนเรา ให้เราคุ้มค่ากับการเหนื่อยนะคะ คือผักเขาก็จะงาม แล้วเราก็เห็นแล้วก็สดชื่นมองแล้วก็จะสบายหูสบายตา มองดูแล้วก็เขียวขจีอย่างเงี้ยค่ะ สดชื่น ดูแล้วก็ สดชื่นเจริญหูเจริญตา มันก็ตอบแทนเราแบบนี้ เราเราทำกับเขาดี เขาก็ตอบแทนเรากลับมาแบบนี้ค่ะ มันก็จะ ได้ความ ความสุขใจ เห็นผักงามๆ เราก็สุขใจสบายใจ ถ้าเห็นผักเหี่ยวสลดเขาก็ ไม่ไอ้นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พามาอัปเดตสวนผัก บ้านยายจ๋านะคะ ดู green cos red cos ผักกาดแก้ว แต่ยายจ๋าดูล้อยางหน้าบ้านแล้วนะคะเมื่อกี้ ค่ะ คลิปนี้ยายจ๋าก็พา มาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา แนะนำยายจ๋านะคะ บางครั้งเราปลูกจริง ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้นะคะ ถ้าเกิดใครมีความรู้ที่แปลกใหม่ แล้วก็สามารถ แนะนำยายจ๋าได้นะคะยายจ๋ายินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็น เพราะว่ายายจ๋าก็อาศัยการเรียนรู้ปลูกภูพักรักจำ ใน YouTube มาก็มาทำถ้ามันดีกับเราเราก็ทำต่อ ถ้ามันไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ อาจารย์ใน YouTube หลายๆท่านก็ สอนให้เราได้หลายๆหลายๆอย่างหลายๆเทคนิคหลายๆวิธีอันไหนที่เราชอบหรือว่าเราถนัดที่จะทำถนัดที่จะทำแล้วก็ทำแบบนี้แล้วรู้สึกดีไม่ขัดกับความรู้สึกของเรา เราพร้อมที่จะทำก็ทำตามได้เลยค่ะ ทุกท่านมีความรู้แล้วให้ความรู้ทุกช่อง แล้วแต่เราจะนำมาปฏิบัติแล้วนำมาใช้เอานะคะ เราต้องเลือกให้มันเหมาะกับเรานะคะ อย่าฝืนใจตัวเอง ถ้าเกิดว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันไม่เหมาะกับเรา เรามันฝืนใจแล้วเราก็จะทำได้ไม่นานค่ะ แล้วมันก็จะไม่มีความสุข เพราะเราทำอะไรที่มันเหมาะกับตัวเอง มันเข้ากับตัวเอง แล้วเราทำง่าย ไม่ยุ่งยากมาก ไม่ลำบากมาก มันก็จะมีความสุข แล้วก็ทำได้ยาวๆค่ะ ปลูกผักได้นานๆ มีผักปลอดสาร มีผัก ไร้สารพิษกิน โดยปลูกแล้วงาม แล้วก็ทำได้โดยที่เราสบายใจ ไม่ ไม่ฝืนใจตัวเองนะคะ แล้วเราจะปลูกได้นานๆ ปลูกแบบสบายใจค่ะ อ่า มันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างนะคะ การปลูกผัก การดูแลผัก มันก็คงไม่ สบายเหมือนไปซื้อเขากินค่ะแต่เราเน้นได้กินผักไร้สารพิษ ความปลอดภัย แล้วก็สบายใจแล้วก็ความสุขทางใจของเรานะคะ ทำไปนะคะพวกเรา ชาวรักการปลูกทุกท่าน ก็ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมคลิปย่าจ๋านะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าจ๋าทำคลิปออกมาใหม่ๆนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันๆแต่ละวันมีคนติดตามเพิ่มมาหนึ่งคนย่าจ๋าก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปนะคะถ้าวันไหนย่าจ๋าเหนื่อยย่าจ๋าก็จะพักนะคะเหนื่อยสักเหนื่อยพักบ้างทำบ้างนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ